รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่องสอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรคเดิน สามสิบห้า นาทีต่อวัน ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ไตวายชะลอได้จริงหรอมาดูสาเหตุว่าไตวายเกิดจากอะไรวิธีการดูแลตัวเองต้องทำอย่างไรห้ามพลาดนะคะช่วงคุยกับหมออาการชาเกิดได้จากอะไรเกิดตรงไหนติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอยอร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆ จิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่องเดิน มนุษย์ทุกคนพออายุสักขวบกว่าก็จะเดินได้ แต่แปลกประหลาดมาก พออายุมากขึ้น เป็นวัยรุ่นก็วิ่งเล่นกันทั้งวันนะฮะ แต่พออายุมากขึ้นทำงานเนี่ยกลับไม่เดิน ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายมาก ร่างกายมนุษย์เนี่ย สร้างมาให้ ขามีกล้ามเนื้อ และน้ำเลือดอะไรต่างๆเนี่ยน้ำหนักในร่างกายเราครึ่งอยู่ที่ขา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เดินนี่นะมันจะมีโรคภัยไข้เจ็บตามมามากมาย โรคต่างๆเช่น เส้นเลือดขอดเส้นเลือดตีบตันหัวใจทำงานแย่ลง เพราะเวลาที่ออกเดินเนี่ย มันเหมือนมีหัวใจ อีกสิบดวงเลยนะ ที่ขากล้ามเนื้อขามาช่วยปั๊มเลือดไปเลี้ยงร่างกายวนเวียนกันเป็นพันรอบหมื่นรอบคนที่เดินอย่างน้อยวันละ อย่างน้อยสุดเลยนะ สองพันห้าร้อยเก้า เนี่ยจะตาย ช้ากว่าคนที่ น้อยกว่าเนี่ย ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้ว ถ้าเราเดินวันละ สี่พันห้าร้อยเก้า เนี่ย จะลดโรคหลอดเลือดหัวใจลงได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเดินเพิ่มอีกวันละ ห้าพันเก้าร้อย ลดได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มากไปเรื่อยๆจนเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยจะลดได้ โรคหัวใจหลอดเลือดเนี่ยได้เป็นหลายสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะเกินครึ่งเลย แล้วในช่วงโควิดเนี่ยเราพบว่าคนทั่วโลกนี้เดินวันละสัก ห้าพัน กว่าก้าวนะในบางประเทศนะ แต่ในประเทศที่มีการใช้รถไฟใต้ดินเนี่ย เขาต้องเดินระหว่างสถานีอะไรเงี้ยก็วันหนึ่งเดินประมาณ ห้าพันสี่ร้อยเก้า แต่โควิดมาแล้วหลังโควิดกลับเปลี่ยนแปลงไปไม่เดินกันนะครับ น้อยกว่า ห้าพันเก้า อยากนั้นเลยนะ เราจะต้องมาทำอย่างไรให้อย่างน้อยวันหนึ่งนะ เอาไม่ต้องเยอะเลยนะผมขอ สี่พันเก้าร้อย พอละให้ได้ทุกวันยิ่งดี ถ้าไม่ได้ก็อย่างน้อยสักห้าวัน สี่พันเก้าร้อย นะ สี่พันเก้าร้อย ใช้เวลาแล้วใน สี่พันเก้าร้อย นี่ขอร้องนะ ให้เดินเร็ว เดินอย่างต่อเนื่อง แล้วถ้าดีก็คือต้อง ถ้าจ็อกกิ้งเบาๆได้ยิ่งดีใหญ่ ก็โดยสรุปอย่างนี้ฮะเราจะเดินอย่างไรให้ดี ข้อที่หนึ่ง สี่พันเก้าร้อย ต่อวัน อย่างติดข้อที่สองติดต่อกันอย่าหยุดนะใน สี่พันเก้าร้อย สาม จ็อกกิ้งเบาๆได้ยิ่งดีใหญ่ สี่ เราจะต้อง ให้ถูกแสงแดดสักสิบห้านาทีเพื่อให้ได้วิตามินดี ข้อห้า รองเท้าสำคัญมากเพื่อไม่ให้เข่าและข้อเท้าเนี่ยบาดเจ็บท่านจะต้องดูแลตัวเองให้ขาแข็งแรงเพื่อให้ขาทำหน้าที่ แทนหัวใจอีกสักสิบดวงให้กับท่านแล้วท่านจะอายุยืนเป็นแปดสิบเป็นเก้าสิบเป็นร้อยปีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆเพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย บีบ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  คิว พี มาโย บีบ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  คิว พี มาโย คิว พี มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพูดถึงเรื่องของไตค่ะ คุณหมอพรเทพบอกว่าจริงๆแล้วโรคไตเนี่ยมันสามารถชะลอได้นะคะ โดยเฉพาะไตวายชะลอได้อย่างไรมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
ก่อนที่จะไปพูดถึงคำว่าชะลอไม่ชะลอวายไม่วายคุณหมอคะโรคไตนี่มันเกิดจากอะไรได้บ้าง
ครับคือ อันที่หนึ่งเลยนะเป็นไปตาม อายุไข
ก็คือการใช้งานของอวัยวะอย่างนี้ไหมคุณหมอ
คือคือไตไตเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยมันจะทำงานได้ดี ที่สุดเลยนะก่อนอายุห้าสิบห้าปี
ก่อนห้าสิบห้าปี
พออายุใกล้ๆหกสิบเส้นเลือดต่างๆมันก็กรองได้ไม่ดีแล้ว
อืม
มันก็ค่อยๆเป็นไปตาม วัย
ค่ะ
คนที่จะเป็นโรคบางโรคที่จะทำให้การกรองแย่ลงเยอะ
มีผลด้วยค่ะ
มีผลเลยก็คืออันที่หนึ่งความดันสูง
โรคความดัน
ความดันสูงนี่ถ้าไม่รักษานี่นะเส้นเลือดที่ใช้ในการกรองมันจะเสียไปเรียกอาการกรองผ่านกรวยไตเนี่ยนะ
อืม
ก็จะมีเรื่องความดันสูงซึ่งมาจากสาเหตุสารพัดเลย กินหวานมากกินมันมากกินอะไรมากตอนหนุ่มๆไม่บรรยะบรรยังเลยเส้นเลือดก็ ตีบแข็งกรองได้น้อยลงอันที่สองยูริก uric acid เกาต์เนี่ยตัวนี้จะอยู่ในกระแสเลือดแล้วยูริกสูงนี่ทำให้ไตมันแย่ลงนะเพราะว่ายูริกเนี่ยมันมาจากอะไรมาจากการตายของเม็ดเลือดแดง
อืม
มันก็ตายตลอดเวลามันก็ร่างกายก็กำจัดออกพออายุเยอะขึ้นมันกำจัดออกไม่ทันแล้วบางคนเป็นกรรมพันธุ์ยูริกสูงมากเป็นเป็นเกาต์
ค่ะ อืม ทรมานด้วยนะคุณหมอ
ก็จะทำให้การกรองไตเสียไป
ค่ะ
แล้วเบาหวาน
อันที่สาม
คนที่เป็นเบาหวานนี่นะโอ้โหไตวายเร็วมาก
อืม
เส้นเลือดมันแข็งตัวอักเสบตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วพวกที่ชอบกินของมันของทอดอย่างเงี้ย เนี่ยของทอด
เมนูต่างๆที่อยู่ด้านหน้านี่คือ
ของหวาน
ค่ะ
ของทำลายไตหมดเลยนะเนี่ยของพวกเนี้ยนะ ไขมันสูง
ค่ะ
กินของหวานเบาหวานเนี่ยข้างหน้านี่เบาหวานเนี่ยอันนี้เค็ม
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมูแฮม
อา ความดันด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ไส้กรอก
เอออาหาร
เค็ม แล้วก็มีสารปนเปื้อนเคมีสารเคมีเยอะ
ค่ะ
แล้วผักดองนี่ของดองนะ ของข้างหน้านี่ไม่ควรกินไม่ใช่มาโชว์ให้กินนะของพวกนี้กินไม่ได้หมดเลยถ้าคนเป็นโรคไตนี่ต้องงด หรือ ลดให้มากที่สุดเลย สาเหตุของโรคเบาหวานความดันไขมันสูง uric acid สุดท้ายมาลงเอยด้วยไตวายล้างไต
อืม
ทีนี้ถ้าเราอยากจะชะลอไต
ค่ะคุณหมอ
ก็จะมีเทคนิคบอกให้ท่านสักหกเจ็ดอย่างเนาะ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งน้ำซุปกระดูกเนี่ยต้มซุปนี่นะ
มัน เครื่องปรุงต่าง ๆ ด้วยไหมคุณหมอในนี้
อ่ามันจะมีอะไรมีเครื่องปรุงผงชูรส
ใช่ค่ะเพิ่มความอร่อยความนัว
อ่าโซเดียม ความนัวผงนัวทั้งหลายเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
อยู่ในนี้แต่นี่ถ้าถึงจะไม่ใส่ผงนัวต้มนานๆเนี่ยก็มียูริกออกมาจากไขกระดูก
อ๋อ
ไขมันก็ออกมาจากไขกระดูกอีก
ยิ่งต้มยิ่งตุ๋น
ยิ่งตุ๋นยิ่งนานอันนี้ก็ทำให้ไตมันแย่ลงจากซุปเนี่ยนะแล้วก็กินเข้าไปแล้วยูริกที่ออกมาจากนี้เนี่ยมันก็ไปทำให้เกิดนิ่วในไต
โอ้
ก็เกิดการอุดตันเนื้อไตตายเนื้อไตเสียไปจากนิ่ว
ค่ะ แย่ไปอีก อืม
ความโซเดียมเยอะก็ทำให้ความดันขึ้นอีกเมื่อกี้บอกแล้วในความดันเบาหวานไขมันสูงยูริกเนี่ยคือสาเหตุไตเลย
ค่ะ มันจะพ่วงตามกันมาเลยเนาะคุณหมอเนาะ
เป็นวัฏจักรเลยนะ
อืม ค่ะ
ที่สองคือของหวานเนี่ย ของหวานพวกนี้เนี่ยทำลายไตหมดนะเนี่ยเพราะกินหวานหวานเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักมันก็จะไปตุ้นการหลั่งคอร์ติซอล แล้วเพิ่มการ เก็บยูริกไว้ในร่างกาย
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยหวานทำให้เกิดยูริกไม่น่าเชื่อเลยนะ
คะ คุณหมอ
เออก็อินซูลินท้ายสุดดื้ออินซูลินไม่ออกเซลล์ก็ตายยูริกก็เกิดขึ้นมากขึ้นมันเป็นวัฏจักรของ
อืม
คนแก่เลยยูริกเพิ่ม เบาหวานอินซูลินลด แล้วก็ทำให้เกิดเบาหวานคู่กับไตวาย
ค่ะ
อันนี้ที่สองคืองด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 ของมันของหวานของทอด
อืม
รวมทั้งพวกนี้เลยนะแต่ละกระป๋องนี่น้ำตาล
น้ำ
หกถึงแปด ช้อนชานะ โอ้โหทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ทั้งตับและไตก็ ผ่านถูกทำลายหมด
ค่ะ
อันที่หนึ่งซุปอันที่สองของหวานอันที่สามนี่ ของทอดของมันของเค็มนี่อยู่ในนี้หมดสามอันแล้วที่คิดว่า เป็นเหตุสำคัญของโรคไตวายของคนไทย
คุณผู้ชมเช็ก สาม ข้อนี้มีอันไหนที่ไม่ทานบ้างคะ ไม่ดื่มบ้าง <chuckles>
เออถ้าทานก็ต้องจำกัดลงเรื่อยๆแล้วไม่จำเป็นอย่าไปกินเลยนะถ้าท่านเป็นเบาหวานความดันนะท่านต้องคุมให้มันอยู่นะแล้วกินยาลดความดันให้ได้อย่าไปคิดว่าไม่เป็นไรไม่ได้นะเบาหวานต้องเอาไว้อยู่นะอย่าเกินร้อยห้าสิบความดัน
ค่ะ
ต้องร้อยอย่าให้เกินร้อยสี่สิบข้างบนข้างล่างอย่าเกินร้อยหนึ่ง
อืม
ทีนี้ข้อที่ห้าเนี่ยน้ำสมุนไพร
น้ำสมุนไพร
โอ้โฆษณาจังเลยนะ
คุณหมอ คำว่าสมุนไพรมันก็ต้องดีสิคะ
โอ้ยขอสมุนไพรแบบประเภท ถั่งเช่า
อา
เห็ดหลินจือ สมุนไพรเดียวๆที่สกัดมาท่านรู้ไหมว่าไอ้พวกของพวกเหล่านี้เนี่ย ปลูกแล้วมันจะดูดโลหะหนักเข้าสู่ตัวมันแล้วโลหะเหล่านี้เนี่ยถ้ากินก็อย่าบ่อยนักน้ำเห็ดหลินจือน้ำถั่งเช่า น้ำสมุนไพร บ่อยๆ
ที่มีการโฆษณาเกินจริงบางตัวด้วยนะคุณหมอเนาะ
นะแต่ไม่ใช่แบบแบบไอ้ที่เรากินเป็นอาหารอยู่เป็นประจำไม่เป็นไรนะ
ค่ะแยกให้ออก
ก็เช่นเอ่อใบ
ใบกระเพราโหระพา
กะเพราใบโหระพาน้ำ
ตะไคร้อืม
ขิงน้ำตะไคร้อันนี้ไม่เป็นไรมันมันไม่ค่อยมีโลหะหนัก
ค่ะ
ในสมุนไพรไทยกับจีนเนี่ย ที่เป็นยานะตำรับเนี่ยดีมากเพราะว่ามันจะมีออกฤทธิ์ตัวหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วในที่ออกฤทธิ์ก็มักจะมีพิษมันอยู่ เพราะว่าเวลามันทำลายศัตรูคือแบคทีเรียหรือเซลล์มะเร็งหรือนู่นนี่มันทำลายเซลล์ปกติด้วย
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นในสมุนไพรเนี่ยมันถึงจะต้องมีอะไรเสริมทำให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
เราจะได้สู้ได้นะแล้วที่สำคัญสุดท้ายคือในนี้จะต้องมีตัวสมุนไพรตัวหนึ่งมันตัดทำลายฤทธิ์พิษของยาที่ออกฤทธิ์
อืม
เขาเรียกว่าเป็นการสตุ
เหมือนการคุมไว้อย่างงี้เหรอคะคุณหมอ
เพราะฉะนั้นยาตำรับไทยทุกชนิดยาตำราไทยเนี่ยจะมีองค์ประกอบอย่างน้อยสามอย่างเนี่ย คือออกฤทธิ์สตุพิษแล้วก็เสริมให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
ข้อที่สี่นี่คือ เราจะไม่กินน้ำสมุนไพรเดี่ยวๆเราต้องกินเป็นตำรับ
ค่ะ
ถ้าจะกิน ก็น้อยๆครั้งอาทิตย์ละวันเดียวพออย่าไปกินบ่อยแล้วก็กินก็ถ้าอยากได้สมุนไพรก็ต้องเป็นสมุนไพรที่ทำเป็นตำรับนะ
อืม อืม ปลอดภัยเนาะ
อ่าเป็นข้อที่สี่
ค่ะ
ข้อที่ห้า ออกกำลังกายครับ
สำคัญ
ถ้าเราไตเนี่ยต้องออกกำลังกายเพราะเวลาเราออกกำลังกายเนี่ย ไตมันได้เลือดไปเลี้ยงมากขึ้น
อืม
มันก็เหมือนกับเพิ่มพลังให้เซลล์ไต
ค่ะ
ให้แข็งแรงขึ้นนะข้อที่เจ็ดก็คือเรื่องที่เราจะต้องงดยาพวกกลุ่มยาแก้ปวดที่ไม่ใช่เพนิซิลลินแก้ปวดกระดูกอย่างแรงปวดกล้ามเนื้ออย่างแรงพวกนี้ก็เรียก
อืม ค่ะ
เอ็นเซด นะ
กลุ่ม เอ็นเสด
อ่า มีทุกอย่างพวกนาโปซินยายาแก้ปวดทั้งหลายอ่ะ
ยาชุดต่างๆด้วยนะคุณหมอเนาะ
โอ้ใช่ อายุเราก็ ถึงจุดหนึ่งต้องไปล้างไตเราไม่ต้องการอย่างนั้น
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องชะลอไตคนที่เป็นโรคไตนะ แล้วก็ชะลอคนที่ไม่เป็นโรคไตด้วยก็คือหลีกเลี่ยงเจ็ดข้อที่ผมกล่าวไปเนี่ย
ค่ะ
ไม่ดื่มไม่กินซุปไม่กินหวาน
ค่ะ
ไม่กินทอดมันและเค็ม
อืม
ไม่ไม่ดื่มน้ำสมุนไพรเดี่ยวๆนานๆบ่อยๆ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควบคุมความดันเบาหวานให้ได้แล้วก็สุดท้ายคือไม่กินยาแก้ปวดถ้าจำเป็นจริงๆสามวันต้องหยุด
อืม
ไม่หายก็คือไม่หายแล้วล่ะต้องหาวิธีอื่นโดยกายภาพบำบัดเรื่องอะไรก็ว่าไป
ค่ะ สำคัญควรจะไปพบแพทย์นะคะ ถ้าสมมุติว่าอาการหนักนะคะคุณหมอ
ครับ
วันนี้คุณหมอพรเทพเอาเทคนิคเคล็ดลับเรื่องของสุขภาพ คือเชื่อว่าวันนี้ที่คุณผู้ชมนั่งฟังนะคะ ไม่เฉพาะคนที่กังวลเรื่องไตเท่านั้น โรคภัยอื่นๆที่คุณหมอพูดเนี่ย พฤติกรรมอื่นๆมันก็สอดรับแค่สามโรคที่คุณหมอยกตัวอย่างมาก็น่ากลัวแล้วนะคะคุณหมอคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลย คุณผู้ชมจดทันไหมคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ทุกคนนำเคล็ดลับนี้ไปปรับใช้สุขภาพดีแน่นอน ขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย
ทำไมต้องหันมาลองรีวองซอยเกิดรีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลือง รีวองซอยเกิดมีไฟเบอร์สูงถึง เจ็ดพัน มิลลิกรัมรีวองซอยเกิดให้คุณค่าโปรตีนและกรดอะมิโนหันมาทานรีวองซอยเกิดสิครับ
รีวองที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะคุณผู้ชมเรามาพูดถึงเรื่องอาการชากันค่ะ วันนี้มาเช็คกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครกันหน่อยว่าอาการชาที่คุณหมอจะเล่าให้ฟังเนี่ยสังเกตอะไรได้บ้าง แล้วแต่ละที่แต่ละจุดเนี่ยบอกถึงอาการอะไรโรคอะไรเดี๋ยวมาคุยกับคุณหมอนะคะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เปิดมาแบบนี้ถูกไหมคะคุณหมอ
โอ้ถูกเลย
คำว่าชานี่มันชาได้หลายที่เนาะ
ใช่ครับ
บางอย่างก็ชาบอกโรค
แต่ แต่ แต่คนไข้หลายคนจะมาบอกชา แต่เวลาผมทดสอบแล้วมันไม่ชานะ
อ๋อเหรอคะคุณหมอ
คำว่าชาเนี่ยเลยต้องตีความให้ตรงกันก่อน
ค่ะ
บางทีบอกโอ้ชาไปหมดทั้งตัวเลย ผมก็เลยลองเอาไม้จิ้มฟันจิ้มจิ้มดู
อืม อา
นะ ทดสอบดู อ้าว สะดุ้งโหยงเลยนะจริงๆแล้วคำว่าชาเนี่ยมันต้องดูดีๆ
อ๋อ
เพราะความหมายของแพทย์เนี่ย
อืม
ชาคือไม่รับรู้เลยนะ
เหรอคะคุณหมอ
ความรู้สึกตรงนั้นหายไป
เหมือนเราฉีดยาชาอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับเหน็บมันเหมือนกับความรู้สึกมันลดลง
อ๋อ
รูปรูปก็ยังไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ ความทางการแพทย์เรียกว่าชา แต่ผมเชื่อว่าคนทั่วไปคำว่าชาเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ
อืม
ใช่ไหม
<chuckles> ค่ะบาง
ของคุณมี่ชาคืออะไร
<chuckles> บางทีตื่นเช้ามานอนทับแขนหรือเปล่าไม่รู้แต่อุ๊ยตกใจก่อนแล้วแขนชาทำไมเป็นตะคริวหรือเหน็บ
อ่า อ่า
อาหรือยังไงคุณหมอ
มันจะรู้สึกว่าหนักๆมั้ง
อาๆใชๆ
ความห่มาย ความหมายชาคือหนักๆ มันด้านๆ มันรู้สึกไม่เหมือนกับอีกข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<chuckles> อาใช่ใช่ค่ะ
วันนี้ที่อยากจะพูดก็คือว่าคำว่าชาถ้ามันชาจริงๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับแต่ถ้าบอกว่ามันเป็นแค่ชาเป็นๆหายๆนะครับ
อืม
หรือชาเกิดจากกล้ามเนื้อมันตึง ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี มันก็ทำให้เกิดอาการคล้ายๆได้เหมือนกันครับ
โอ้คุณหมอสำคัญมากๆเลยนะคะคุณหมอเริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ
เอาที่เป็นเยอะที่สุดก่อนแล้วกันนะครับที่มาปรึกษาก็แขนกับมือนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ เอ่อเวลามาพบคุณหมอเนี่ยเดี๋ยวนี้เวลานั่งทำงานหน้าจอนานๆใช่ไหมครับมันก็จะมีอาการเริ่มแบบเขาก็จะบอกว่าเนี่ยชาไปหมดเลยชาแขน
ค่ะ ตึงๆอืม
บางคนก็ชามือนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเกิดได้หลายสาเหตุนะครับเกิดจากกล้ามเนื้อแถวบ่าแถวสะบักแถวคอที่มันมีการตึงตัวก็ได้นะครับ
อืม
การที่กล้ามเนื้อมันตึงเลือดไหลเวียนได้ไม่ดี
ค่ะ
นะครับทำไมคนงงไหมทำไมกล้ามเนื้อตึงทำไมเลือดไหลเวียนไม่ได้เพราะในกล้ามเนื้อมันจะมีเส้นเลือดฝอยอยู่นะครับเส้นเลือดฝอยอยู่ในกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นเวลากล้ามเนื้อตึงเมื่อไหร่เส้นเลือดฝอยก็ถูกรัดไปด้วย
อืมค่ะคุณหมอ อืม
ทำให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณนั้นไม่ดี
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดมีอาการชาได้เหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ที่เราเจออีกก็คือเกิดการกดทับเช่นพังผืดกดทับที่ข้อมือก็ทำให้ชาชาปลายมือ
ค่ะ
วิธีดูก็คือว่าเราชาส่วนไหนเราต้องไล่ขึ้นมาเหนือส่วนนั้น
อืม
อ่ะสมมติคุณมี่ชาที่นิ้ว
นิ้วนะคะคุณหมอ
อาการมันก็จะต้องสาเหตุมันก็จะต้องอยู่เหนือนิ้ว
เหนือนิ้วขึ้นมา
เหนือนิ้วขึ้นมา
ก็ประมาณ
ก็บริเวณฝ่ามือหรือข้อมือ
ฝ่ามือหรือข้อมือ
หรือศอก
อ๋อโซนนี้
หรือรักแร้
ค่ะ
หรือคอพอพอเข้าใจนะครับ
ค่ะคุณหมอ
สมมุติเราชาทั้งแขนเนี่ย
<chuckles>
นะครับชาทั้งแขนสาเหตุมันจะต้องเหนือกว่าส่วนที่ชา
ค่ะ
นะมันง่ายจะเป็นที่ไหนครับถ้าชาทั้งแขนเลย
หัว คอ ขึ้นไปใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับก็เป็นที่คอ เนี่ยผมพยายามจะสอนให้ได้วินิจฉัยตัวเองได้นะ
สังเกตอาการตัวเองเบื้องต้น อย่างที่คุณหมอบอกเลย ถ้าสมมุติที่มือ อ่า ไล่มาดูซิตรงไหน
อืมใช่ครับ
ถ้าสมมุติทั้งแขน อ่า ที่คอไหมบ่าเออ
มันก็ต้องเหนือแขนขึ้นมามันก็จะเหลือแค่คอกับหัวแล้ว
ค่ะคุณหมอ
นะครับ บางทีเราจะต้องรู้ก่อนว่าอาการที่เรามีปัญหาผิดปกติความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนต้องมาเล่าให้คุณหมอแล้วมันเป็นสองข้างหรือข้างเดียวสำคัญมากเลยนะครับ
ใช่ไหมคะ
คนเป็นสองข้างกับเป็นข้างเดียวเนี่ยอันไหนหนักกว่ากันครับ
สองข้างไหมคุณหมอ
ใช่เพราะว่ามันแปลว่ามันเป็นทั่วๆนะครับ
อ๋อกระจายอย่างงี้เหรอคะ?
อ่าคนเป็นเบาหวานนะครับนะเขาจะบอกว่ามาด้วยเท้าชามือชา
อ๋อ ค่ะ
เพราะมันเป็นโรคที่ไม่ได้เป็นที่ใดที่หนึ่งมันเกิดจากในเลือดมันมีน้ำตาลเยอะ
อ
มันเลยทำให้หลอดเอ่อหลอดเลือดและเส้นประสาทเนี่ยมันเริ่มเสื่อมมันก็จะเสื่อมไปทั้งแขนและขาแล้วมันไปทั้งสองข้าง
ืม ค่ะ อืม อืมค่ะคุณหมอ
นะแต่แต่คนไหนที่มันเป็นที่เส้นประสาทถูกกดทับคนเราส่วนใหญ่จะถูกกดทับอ่ะมันมักจะไม่กดทับพร้อมๆกัน
อันนั้นก็อีกแบบหนึ่ง ค่ะ
สองฝั่งมันมันจะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง
อืม
นะครับมันก็อาจจะชาขาข้างเดียวชาแขนข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เป็นความเป็นข้างเดียวเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะต้องมองหาสาเหตุของกระดูกสันหลัง
อืม
นะหรือเรื่องของสมองนะครับเพราะว่าสมองเนี่ยสำคัญมากมาถึงตื่นมาเมื่อกี้คุณมี่บอกว่านอนทับแขนใช่ไหม
ค่ะ อา ใช่คุณหมอ
ถ้านอนทับแขนแป๊บเดียวมันควรหายถูกไหม
อืม
ลุกขึ้นมาขยับขยับมันควรจะต้องหายชาละ
ต้องดีขึ้น
แต่ทำไมเอ๊ะชั่วโมงนึงแล้วทำไมแขนมันยังไม่หายชา
อืม
แล้วถ้าสังเกตดูดีๆอ้าวทำไมเดินทำไมขาก็ไม่ค่อยมีแรง
อืม
อันนี้ต้องนึกถึงโรคอื่นแล้วนะครับ
ค่ะ
แขนขาข้างเดียวกัน
อืม
ชาอ่อนแรง
หลอดเลือดอะไรอย่างงี้เหรอคะคุณหมอ
ก็นึกถึงหลอดเลือดสมอง
อืม
นะครับว่าอาจจะมีหลอดเลือดสมองตีบได้หลอดเลือดสมองแตกได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอ
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลทันทีภายใน สามถึงสี่ ชั่วโมงแรกอาจจะพอช่วยทำให้เลือดกลับมาได้ทำให้อาการนั้นดีกลับขึ้นมาได้ นะครับไม่ต้องรอนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการชาบอกโรคก็คือสังเกตอาการแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเป็นนานๆไม่หายต้องไปหาคุณหมอเลย
ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนที่ป่วยอาการเกี่ยวกับเรื่องโรคหลอดเลือดสมองที่สังเกตอาการแบบนี้เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ
แล้วอื่นๆล่ะคะคุณหมอพฤติกรรมอื่นๆที่ส่งผลให้ อ่า คนคนนั้นมีอาการชาแล้วเป็นโรคอื่นๆได้มีไหมคะคุณหมอ
ครับก็ต้องบอกเลยว่าบางคนเนี่ยปัญหาคือเขาอิริยาบถแล้วกันนะ
อาค่ะ
บางคนนั่งอย่างเงี้ยครับนั่งเอียงไป
อ๋อ
อ่าเคยไหม
ค่ะ
ปกติคนเรานั่งต้องนั่งเต็มสองก้นใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
บางคนจะนั่งเอียงอยู่อย่างเงี้ยไขว่ห้างอยู่ข้างเดียวตลอดเลย
อืม เออ
น้ำหนักมันก็ทิ้งไปอยู่ข้างเดียวถูกไหมครับ
เทไปนะคะคุณหมออืม
อ่าเทไปอยู่ฝั่งเดียว การที่เทไปฝั่งเดียวกล้ามเนื้อเส้นประสาทนั้นก็ถูกรับน้ำหนักอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับมันก็ เส้นประสาทที่ถูกทับนานๆมันก็เริ่มทำงานไม่ได้ละ
ค่ะ
ขาข้างนั้นก็จะชาเป็นต้นเหมือนกันนะครับบางคน
อืม
ไปปาร์ตี้มาไปดื่มมาเยอะหน่อยเวลาหลับหลับยังไงหรือไม่รู้ตัว
<chuckles> ไม่รู้ตัวทิ้งทิ้งสภาวะทิ้งตัวค่ะคุณหมอ <laughs> อ๋อ
ไม่รู้ตัว นี่ครับ เขาจะชอบทำอย่างนี้หลับอย่างนี้
บางทีก็ฟุบเลยนะคะคุณหมออืม
อืม ทับไปเลยแล้วตรงนี้ครับศูนย์รวมของ
เส้นประสาท
เส้นประสาทนะรักแร้คือศูนย์รวมเส้นประสาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังดีๆนะตื่นมาหลังจากส่างขึ้นมาปุ๊บแขนห้อยเลย
อื้อฮื อ
ขยับไม่ได้เลย
<laughs> เหมือนตัวเองไม่มีแขนอะไรอย่างงี้นะคุณหมอ
โอ้ขยับไม่ได้เลยครับนี่เจอเรื่อยๆนะครับที่พูดนี่แบบตลกดูตลกนะแต่ปรากฏว่าเจอเยอะมากเลยตื่นมาแขนห้อยยกไม่ขึ้นเลยแขนขยับไม่ได้พวกนี้ก็ต้องมาหาคุณหมออยู่ดีต้องมาทำกายภาพบำบัดเพราะว่ากว่าเส้นประสาทจะฟื้นตัวกลับมาอีกก็ใช้เวลาเป็นเดือนแหละครับ
<chuckles> อ๋อ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ สุดท้ายคุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ คำว่าอาการชาจริงๆแล้วเนี่ยเราควรมองข้ามไหม แล้วข้อควรระวังเกี่ยวกับเรื่องที่เราเริ่ม เริ่มรู้สึกตัวเองว่ามีอาการชาไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตามค่ะคุณหมอ
ครับก็หลังจากถ้าฟังวันนี้แล้วนะครับถ้าเมื่อไหร่มีอาการชาความหมายก็คือว่าเริ่มรู้สึกว่าความรับรู้มันน้อยลงมันหนักๆมันด้านๆมันไม่เหมือนอีกฝั่งหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยยังไงก็ตามถ้าเป็นครึ่งซีกนะครับ คำว่าครึ่งซีกคือเป็นทั้งแขนและขาพร้อมๆกันหรืออะไรอย่างเงี้ยควรจะไปพบคุณหมออย่างเร่งด่วนนะครับไปที่ห้องฉุกเฉินได้เลยนะแล้วแจ้งว่าเรามีอาการชาครึ่งซีกหรือมีการอ่อนแรงครึ่งซีกเพื่อเพื่อจะได้รีบวินิจฉัยและรีบรักษาให้ทันนะครับแต่กรณีที่เป็นชาบางส่วนเล็กๆน้อยๆเป็นตามมือตามเท้าอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะไม่ต้องรีบร้อนนะครับรอรอสังเกตอาการแล้วก็อาจจะไปพบคุณหมอหรือสังเกตดูว่าเมื่อไหร่มันทำให้เกิดชา เป็นตอนขณะ จับขณะกำขณะนอนหรือขณะทำอะไรก็จะได้ เล่าตรงนี้ให้คุณหมอฟังจะได้วินิจฉัยได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ อาการชาก็คือมองข้ามไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้แล้วก็รู้จักสังเกตตัวเอง แล้วก็นำเทคนิคอย่างที่คุณหมอบอกว่าสังเกตตัวเองก่อน ก่อนที่จะบางทีตื่นเต้นตื่นตระหนกไปนะคะคุณหมอ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ได้ความรู้มากๆเลยค่ะ
ครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆอืม จิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ